เฮ้ย นี่ไงทุกคนได้แล้ว โอ้ สวัสดีครับพบกับผมยากลุง Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม CarParking เช่นเคยนะครับผม วันนี้ลุงก็จะมาสอนหาสติ๊กเกอร์ลับนะครับผมสติ๊กเกอร์แบบว่าที่ GM เขาซ่อนไว้นะครับ เรามาหาสติ๊กเกอร์ลับกันนะฮะก็จะมาสอนนั่นแหละนะครับผมทุกคนเออ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะฮะเป็นสติ๊กเกอร์ลับที่ GM เขาซ่อนไว้แล้วก็เรามาหาสติ๊กเกอร์แบบใหม่ๆดูนะเออดูนะทุกคนนะว่าจะ จะจะหาได้หรือเปล่านะ เออก็วันนี้ก็มาเดี๋ยวเอาเอารถตู้คันนี้นะครับผม รถคอกนั่นแหละ ตอนนี้ได้แจกไปแล้วแล้วก็กลายไปเป็นรถตู้ของลุงแล้วนะ เดี๋ยวทำคอกใหม่นะทุกคนนะ อ่ะโอเค ก็มาเริ่มกันที่เข้าที่ garage นะทุกคนนะ กดมาที่รูปตัว T ก็คือไอตัวอักษรนะทุกคนนะ นี่ กดตัวอักษรจิ้มลงไปที่รถแล้วทีนี้เราก็เปลี่ยนนะครับผม กดเครื่องหมายนะครับผมดูนะ เครื่องหมายอ่าดอกจันก่อนนะครับผมเริ่มนี่ใส่เครื่องหมายดอกจันนะทุกคนนะ นี่ดอกจันตัวนี้นะ ดอกจันปุ๊บนะครับผมแล้วก็กดตกลงไปก่อนแล้วก็เปลี่ยนตรงหนังสือนะครับผมเป็นตัวสุดท้ายอันล่างสุดนะนี่อันล่างสุดนะปั๊บ นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำ ดูนะครับผม นี่นะครับผมโอ้ยเป็นไงล่ะสติ๊กเกอร์ลายใหม่นะทุกคนนะเป็นสติ๊กเกอร์ลับนะทุกคนนะดูดิโคตรเท่ <laughs> เป็นลายอะไรวะเหมือนคล้ายๆแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะอ่าเป็นมือที่แบบว่าคอยชักใยอะไรอย่างนี้นะ เออไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีนะ เออ GM เขาซ่อนอยู่นะทุกคนลุงคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่มันซ่อนไว้อีกนะอ่ะเดี๋ยวดูอันต่อไปนะทุกคนอ่ะอันนี้ก็เอาไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้แล้วกันข้างหลัง อ่ะข้างล่างนี้ อ่ะไปดูอันต่อไปนะผมว่า มันจะมีอะไรอีกนะฮะอันนี้อันแรกนะทุกคนนะ อ่ะติ๊กถูกไปก็ก็เหมือนเดิมครับผมกด ไอ้รูปตัวทีขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยนนะครับผมจากดอกจันนะครับผมเป็นเครื่องหมาย เอ่อแฮชแท็กนะทุกคนเนี่ยแฮชแท็กนี้อ่า เสร็จนะครับผมเราก็เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นตัวที่สองนะไอตัวหนังสืออักษรอันที่สองปุ๊บ นะครับผมได้ไหมไม่ได้วะ เฮ้ยนี่ไงทุกคนได้แล้วโอ้ แฮชแท็กแล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นตัวที่สามนะทุกคนนะตัวเนี้ย color อะไรเนี่ย เฮ้ย โคตรเท่ว่ะอันเนี้ย เฟี้ยวอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเฟี้ยวเลยนะครับผม เออ ทีอะไรทีเน็ต มันตินินจาเต่านินจาเออติ๊กเกอร์เต่านินจาว่ะทุกคนโคตรเฟี้ยว นี่เปลี่ยนสีได้ด้วยนะ เออเต่านินจาต้องสีเขียวด้วย สีเหลือง yes นี่ดูเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็ copy อีกทีนึง เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนี่โอ้โหแบบสวยว่ะ นี่สติ๊กเกอร์เต่านินจาว่ะทุกคน สวยอะ ดิ ไง โอเค ทุกคนไปดูกันต่อไปนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเรามาหานะครับผมมาหา อ่ามาหาอันต่อไปนะ ดูนะครับผมว่าจะเจออีกไหมนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีแดงดีกว่า มันน่าจะขึ้นกว่า อ่ามาดูอันต่อไปครับทุกคน อันต่อไปนะ อันนี้มันสามารถขยายได้ด้วยไหม เท่จัดอะทุกคน เอออันนี้ก็ทำได้นะเนี่ยอันที่รูปมือเออก็สมมุติเราทำนี้ใช่ไหมแล้วก็ อ่าทำการขยายได้ไหมเนี่ย คือมันเป็นตัวอักษรที่มันเป็นแบบไงเฮ้ย โหดว่ะนี้นะอ่ะโอเคไปดูอันต่อไปครับผมกด รูปตัวทีแล้วกดจิ้มไปที่รถเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมาย เท่ากับนะทุกคนนะนี่เท่ากับแล้วก็กดเปลี่ยนตัวหนังสือเป็นตัวที่สองนะปั๊บนะครับผม มันคืออะไรเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีดำก่อนสีแดงก็ได้ มันคืออะไร มันคือลูกศรนะทุกคนนะเออสำหรับคนที่แบบอยากเอาลูกศรมาใส่ตรงท่ออะไรเงี้ย เออ นะครับผมมันคือลูกศรนะเออเนี่ย ก็เอาไว้แต่งได้นะ คือแบบอยากเอาลูกศรมามาใส่ท่ออะไรเงี้ย ก็แบบเฟี้ยวๆหน่อยนะก็แบบเหมือนเป็นสไตล์ เจ ดี เอ็ม นะ เออใส่ลูกศรตรงท่ออะไรเงี้ยแบบเนี่ยคนที่แบบขี้เกียจหาลูกศรนะ ไงเออก็เฟี้ยวไปอีกแบบนะ ไง นะครับผม ไง เท่จัดอ่ะ โอเคก็เดี๋ยวมาหาตัวอื่นดูนะทุกคนตอนนี้ได้สามตัวแล้วไปลองตัวอื่นดูบ้างนะทุกคนใส่เครื่องหมายอื่นบ้างนะเดี๋ยวลุงจะไล่เลยนะ อ่าเมื่อกี้ใส่เครื่องหมายอะไรดี อ่าใส่เครื่องหมายตัวนี้แล้วกันอ่าลบแล้วกันนะลองดูนะเผื่อมันเจอนะ พอใส่เครื่องหมายลบเสร็จใช่ไหมเราก็เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นตัวแรกดูสิ ไม่เจอนะเนี่ยมันจะเป็นลบเลยถ้าเกิดมันไม่ไม่มีมันก็จะเป็นของมันเลยนะทุกคนนะ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม เนี่ยเอออันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เออ นี่คือหมายลบ นี่ก็จะเป็นลบแบบนี้ คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมอันนี้ เครื่องหมายลบนะ เออ โอเคเปลี่ยน เป็นเครื่องหมายอื่นนะครับผมเป็นอะไรดี บวกไหมบวกบวกลองยัง บวกบวกมีไหม บวกไม่มีนะเนี่ยเห็นไหมก็เป็นบวกของมัน ปกติ เออนี่บวกแบบนี้ รู้สึกว่าจะไม่มีแล้วนะจะมีสามอันนี้แหละนะครับผม ที่ ไม่มีแล้วล่ะเดี๋ยวลองลองหาดูก่อน อ่าใครลองหาตัวอื่นครับผมที่คิดว่าหาเจอนะเนี่ยก็เอาตัวอักษรพวกนี้มาใส่นะครับผมแล้วก็ กดลองใส่ดูนะเออมันก็จะเป็นเห็นไหม เนี่ยเราก็เปลี่ยนตัวหนังสือดูนะครับผมมันก็จะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงตัวนี้ก็มีเป็นตัว B นะแต่ว่ามันก็ ไม่เท่าไหร่ นี่เป็นจุดๆขีดๆอย่างนี้ เป็นเหมือนเขี้ยวนะ อันนี้ไม่มีอะไร เอาไว้แบบสำหรับพวกใส่จุดๆอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อันนี้ อ่ะ ลองเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนเป็นตัวตัวนี้สิ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ก็ไม่มีนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อ่ะ ไม่น่าจะมีอะไรละ เออ อ่ะ ลองเปลี่ยนตัวอื่นดูครับผม อ่า ตัว B ดูสิ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม อ่ะ ไม่มีอะไร เปลี่ยนเป็นตัวอื่นดูสิ อ่า เปอร์เซ็นต์ดูสิ ตัวเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ไม่มีอะไรแล้ว ถ้ามีคงมีแล้วแหละ เนี่ย ไม่มีอะไรนะครับผม อ่ะ เปลี่ยนใหม่ครับผม เป็นอะไรดี ขีดทับสิ ก็ไม่มีอะไร ไม่น่ามีอะไร หมดแล้วล่ะ <laughs> มีสามตัวนะ น่าคิดว่านะ หรือถ้าใครหาเจอนะ ก็เออใส่เครื่องหมายตกใจดูสิ ใครใครคิดว่าหาเจอก็ เอ้ย นี่ อันนี้นี่ก็ได้อยู่ เออ นี่ อันนี้นะ นี่เป็นดาวนะทุกคนนะ เออ แต่ไม่รู้จะใส่ทำไมนะ ดาวมีอยู่แล้ว เออ อันนี้ก็ได้อยู่ เออ อันนี้ เอ้ย นี่ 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 เออ นี่ก็ได้อยู่ แต่ว่ามันเป็นอะไรไม่รู้ มันตัวหนา มันเป็นเหมือนตัวอักษรแบบ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะอันนี้
Wow.
แบบเป็นตัวแบบภาษาอังกฤษนะ ชีรอนเหรอ เฮ้ย ชีรอนเนี่ย ใช่ปะ ชีรอน เออ ก็เท่จัดว่ะ เออ เท่ไปอีกแบบว่ะ อ่ะ ใส่ไป นะครับผม อ่ะ ไปหาตัวอื่นดูนะ เมื่อกี้เครื่องหมายตกใจนะ อย่าลืมนะ เครื่องหมายตกใจนะครับผม อ่า ไปดูเครื่องหมาย อ่ะ เรียงเรียงเลย อ่า เครื่องหมายขีดบนขีดล่างตรงนี้นะครับผม มีปะ เปลี่ยนไป มีไหม ไม่มีนะ อันนี้ตัวแรกนะ ไม่มี ถ้ามันมีมันมีแล้วแหละนะ ถ้าเปลี่ยนไม่กี่ตัวก็มีแล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นแบบประมาณนี้ อ่ะ เปลี่ยนใหม่นะครับผม อ่า เครื่องหมายอะไรดี ขีดล่างแล้วกันนะ อัน ไอ้นี่นะ ก็มีสี่ตัวนะ ที่ เอ่อ ที่คิดว่ามันเปลี่ยนนะ นี่ก็ไม่ขีดเฉยๆ ไม่มีอะไร อ่ะ เปลี่ยน อ่า วงเล็บ วงเล็บ อ่า เครื่องหมายตก เครื่องหมายคำถามดูสิ มีเปลี่ยนไหม ไม่มีนะ ไม่มีว่ะ อันนี้เครื่องหมายคำถามเป็นดาวว่ะ อันนี้ นี่เครื่องหมายคำถามเป็นดาวว่ะ นี่ เออ อันนี้ก็เป็นนี่ ก็มีอีกแบบหนึ่งนะที่สามารถเอาสติ๊กเกอร์ข้างนอกมาใส่ได้แต่ว่ามันจะต้องเป็นเขาเรียกอะไรสคริปต์นะใช้ใช้สคริปต์นะเอออันนี้เครื่องหมายคำถามก็ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเยอะอ่าดูต่อไปเครื่องหมายอะไรดีนะหาก่อนน่าจะไม่มีแล้วแหละใส่หมดแล้วก็มีเครื่องหมายตกใจนะที่เปลี่ยนใหม่นะครับผมเราลองดูแอดดิเครื่องหมายแอดนะลองก็แอดก็ปกติก็นี่แอดแบบนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับหมดแล้วน่าจะหมดแล้วล่ะเออน่าจะหมดอ่ะโอเคก็ไม่มีอะไรน่าจะหมดแล้วเพราะว่าลุงก็ลองหมดทุกตัวแล้วไอ้เครื่องหมายคำไอ้เครื่องหมายพิเศษนะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยหรือใครจะลองเครื่องหมายอื่นก็ได้นะเนี่ยมันจะมีเยอะนะนี่อย่างนี้ลองตัว S ที่ลุงชอบใช้ดูสิมันจะมีไปตัว S นะไม่ได้เปลี่ยนอะไรไหมก็ไม่มีละน่าจะไม่มีแล้วล่ะถ้าใครขยันหาก็ลองนั่งหาดูนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้มีอยู่ประมาณสี่ตัวสี่สติ๊กเกอร์นะสติ๊กเกอร์มีอยู่สี่อันนะเออก็มาลองหากันดูครับทุกคนมีห้าอันเดี๋ยวหนึ่งสองสามเออมีอยู่สี่อันนะครับผมสี่สติ๊กเกอร์นะครับผมก็ใครที่คิดว่าหาเจอนะครับผมก็ลองมาหากันดูนะครับนี่นี่ก็เฟี้ยวๆเลยสำหรับเอาไปแต่งเล่นๆนะเออโอเคก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวลุงจะลาไปด้วยการแต่งลายแบบอะไรอะไรลายแบบทำให้ตาลายนะเดี๋ยวลุงจะทำคอนเทนต์นี้อยู่ก็คือเอาเอารถมาแต่งนะครับผมแล้วก็ทำให้ตาลายนะเมื่อกี้ลุงเหมือนได้ไอเดียนะก็คือเอาตัว A ตัวเนี้ยเนี่ยแล้วก็ทำการเปลี่ยนสติกเกอร์เป็นไอตัวเมื่อกี้นะนี่นะตัวที่เป็นลายลายเมื่อกี้ไปไหนละคือลุงก็ต้องต้องการทำให้มันเป็นลายเอออย่างเงี้ยประมาณนี้คือมันทำให้แบบลายตาไงทำให้คนลายตาเอออ่ะก็เดี๋ยวครั้งคลิปหน้ามามาลองกันนะผมเดี๋ยวลุงจะเนี่ยลองทำดูนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะซ้อนซ้อนกันเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยนะโอเคทุกคนก็มาประมาณนี้มาสอนหาสติกเกอร์แบบแปลกๆนะเออก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับผม <laughs> ลายสติกเกอร์แบบกินเกียนนะแต่ก็ไม่ก็ได้อยู่นะสำหรับคนที่แบบเบื่อสติกเกอร์เก่านะเออเนี่ยก็เป็นลายสติกเกอร์ไอเต่านินจานะอันนี้อันบนเนี่ยเฟี้ยวสุดละมีสี่อันนะทุกคนนะเออลองไปหากันดูนะทุกคนนะเออโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับยูฮูสติกเกอร์โคตรเท่